คลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นคลิปที่ผมใช้เวลาในการอัดเนี่ยมากที่สุดนะครับเพราะผมอัดคลิปนี้เนี่ย4ชั่วโมงเต็มเลยนะครับในการล่าค่าหัวครั้งนี้500,000นะครับผมล่าค่าหัว500,000กูพูดซ้ำละไปดูคลิปเลยไปไอ้ชิโง่
DZEED Shop ร้านบริการขายไก่ตันราคาถูก มีเผ่า V4 ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต กล่องสุ่มไก่ตันราคา 99 บาท การันตีหมัด 7 หมัด โคตรคุ้ม แม่งมีเผ่า V4 ด้วยคุ้มจัด รับกด game pass และรับกดผลปีศาจ และก็รับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจนี้เนี่ยมีเครดิตแจกฟรีด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ในช่วงแรกของการอัดคลิปเนี่ยผมจะเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาเซิร์ฟที่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าการหาเซิร์ฟเนี่ยคือมันยากมากสำหรับผมนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนๆก็ตามนะครับจนสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้มาเจอเซิร์ฟนี้นะครับที่มีผู้เล่นนะครับและคิวแรกของเราเนี่ยก็อยู่ที่เซิร์ฟนี้ครับ
ค่าหัวผมตอนนี้2,530,000
ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนั่นเองครับคิวที่2เนี่ยก็ตามมาติดๆเลย
มาดิมึงจะหนีไปไหน เรียบร้อย ไอ้ที่นี่มันจะหนีกู ไม่รอดหรอก เจอดาบเดนโกคูกูหูยพูดแรงจัดเรียบร้อยครับ
ซึ่งในเซิร์ฟนี้เนี่ยผมคิดว่าดีเลยนะครับผมได้ค่าหัวมาเยอะมากเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องย้ายเซิร์ฟนะครับเพราะว่าไม่มีคนเล่นแล้วนะซึ่ง trick ของผมในครั้งนี้เนี่ยคือการหลีกเลี่ยงเซิร์ฟที่มีผู้เล่นที่มีค่าหัวมากกว่า10ล้านนะครับคือเซิร์ฟไหนที่มีค่าหัวมากกว่า10ล้านเนี่ยเราไม่ควรที่จะเล่นนะครับควรที่จะย้ายเซิร์ฟหนีไปซะซึ่ง trick นี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาในการล่านิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยก็ค่าหัวขึ้นแน่นอนนะครับเอาแค่เซิร์ฟละ
นะครับ
2-3 ตัวก็พอแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะไอ้พวกนี้มันจะคลั่งไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะเปิดโปรมาฆ่ามึงนะครับ
เอาไงไอ้ไก่ มาดิดูดาบเรนโกคูโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย หาย มาดิ โอ้โหแรงแรง ดินดินดินจานเรียบร้อยเจอกู จึกอุ้ยไม่โดนว้าวดอกนี้ไม่ว้าวแน่นอน
และในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ
เรียบร้อย สวยงาม
ผมเนี่ยมีค่าหัวที่ 2.6 ล้านแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะแนะนำ trick สำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับมือใหม่คนไหนที่อยากเริ่มล่าพร้อมกันเนี่ยก็สามารถมาเริ่มล่าได้เลยนะครับเริ่มล่าพร้อมผมเลยพร้อมคลิปนี่แหละ
ไปเจอกระบวนท่าที่130อ๋อ อะไรอ่ะ
ซึ่ง trick ต่อไปที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็คือการเลือกผู้เล่นที่มีค่าหัวไม่เกิน3ล้าน5นะครับเพราะว่า buff ของ2ล้าน5กับ3ล้าน5เนี่ยมันจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าเกิน4ล้าน5ล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีความต่างกันละนะครับมันจะสู้ยากนะแต่สำหรับผมเนี่ยเลือก3ล้าน5เนี่ยก็คือพอสู้ไหวนะครับและแน่นอนครับในการเล่นเนี่ยเราเจอผู้เล่นมากหน้าหลายตาฮะมันก็มีหลายครั้งที่เราพลาดได้ครับ
โอ้ยี่ลุมเกิน ตัดดูโปมันตบแม่งเลยเอ้ยหยอก มึงมานี่เลยมึงจะไปไหนมึงเอาค่าหัวกูคืนมาไอ้เหี้ยมึงลุมกูใช่ไหมเรียบร้อยมึงจะตายเรียบร้อย กูไล่ฆ่าแม่งตั้งนานปะโถเอ้ยเล่นตัวไปได้
ซึ่งอีกทริคหนึ่งของผมเนี่ยคือการเจอผู้เล่นพาร์ทเนี่ยให้เราเข้าไปฟันเขาเลยนะครับมันจะเป็นการ
เรียบร้อยเรียบร้อยมึงดูกูสึกแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ตีที่มันโดนง่ายนะเพราะว่าพาร์ทเนี่ยตัวใหญ่นะครับเห็นไหม
สึกพระเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
คือผมฆ่าพระง่ายมากนะครับในคลิปนี้
โอ้โหผลมันแรงจังวะอะไรเนี่ยผลอะไรของมันอ่ะผมเคยรีบผลนี้ไม่แรงขนาดนี้เอ้า ไอ้เชี่ยมึงโปปะเนี่ย
และในทุกครั้งที่ผมเสียค่าหัวเนี่ยผมก็มักจะกลับไปเอากับคนเดิมๆนะครับเพื่อที่จะไม่ไปเสียให้กับคนอื่นอีกนะครับอันนี้ก็คือผมกลับมาเอาค่าหัวกับเขาได้นะครับเพราะว่ามีคนตีเขาจะตายแล้วกูก็มาลาดนั่นเอง
เจอ
สุดยอดปะแล้วก็เป็นโชคดีของผมครับที่ผมได้เขาอีกคิวหนึ่งนะครับโดยการลาดนั่นเองฮะ ผมจะแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยลาดบ่อยๆนะครับคุณจะได้ค่าหัวขึ้นเร็วกว่าชาวบ้านเขานะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวครับผมฆ่าได้ทั้งคนที่ผมลาดแล้วก็คนที่เขาสู้อยู่ด้วยนะครับ สุดยอดจริง มันคือ step การขึ้นค่าหัวแบบรวดเร็วฮะซึ่งในการล่าค่าหัวของผมในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะครับเพราะผมทั้งหนีผมทั้งใช้เผ่า
แนะนำให้ทุกคนไปทำตาม
VC อย่างเดียวนะครับหนีจนกว่าจะได้เผาแล้วก็หนีตอนจะตายนะครับแล้วก็ไปรีตัวนะครับผมใช้ทุกอย่างที่ผมจะทำให้ตัวเองค่าหัวขึ้นนะครับและผมก็ไม่สนหรอกนะครับว่าคุณจะว่าไงครับเพราะว่าเกมเขามีให้ผมใช้อะ มีอะไรบ้าง
มึงมีอะไรเปล่า
ซึ่งถ้าสังเกตการเล่นเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเน้นจะเข้าไปเสือกกับคนที่เขาสู้กันอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเปลืองแรงนะครับมันจะมีคนที่เลือดน้อยอยู่คนหนึ่งอะนะฮะแล้วก็พยายามตามฆ่าเขาให้ได้นะ หนีไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ยจนมุมแล้วมึงอะ เรียบร้อยโอ้โหแม่งแรง
จัดเลยเหมือนโกคู
แล้วผมเองเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะให้คำชมกับผู้เล่นที่หนีเก่งเป็นพิเศษฮะผมให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับใครที่หนีผมเนี่ยหนีกูเหรอไอสัตว์ มาดิแตก อุ้ยเก็บอีกหนึ่งเอาเรียบร้อยเจอกูแล้วมึงเอ้ยโอ้ยอยู่นี่นึกว่าแม่งจะหนีมาดิเรียบร้อยโอ้ โคตรชิวอ่ะจริงๆไม่เข็ดไม่หลาบไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหนีกูแน่รอบนี้ สวยละ เฮ้ยเอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไปลาวาเหรอเหี้ยมันจ้ำแล้วมึงจะไปไหน เรียบร้อยอุ้ยเข้าหัวเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยไอ้หมอนี่มาไงวะน่ะเรียบร้อยดีเป็นอีกหนึ่งคิว โอ้กากซึ่งในวันแรกของการอัดเนี่ยผมก็ต้องไปนอนก่อนนะครับว่ามัน4 จะ 5 ทุ่มแล้วผมเล่นไม่ไหวแล้วนะครับผมก็เลยต้องไปพักร่างกายแล้วก็มาล่าใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับมาครับตัวแรกของวันจะเป็นเช้าวันสดใสหรือไม่มึงนั่นแหละกูไล่ฟันเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเอางงเอาหลอนเอาไอ้เหี้ยโดนกูฟันตายไม่หลาบจริงๆโดนกูเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผมโดนเก็บตามระเบียบ กว่าแม่งจะตาย อุ้ยเอา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนครับอยู่นะค่าหัวของผมเนี่ยก็ขึ้นไปที่ 2,880,000 ครับ
เฮ้ยเหี้ยกูจะตายแรงจังเว้ยสัตว์โอ้ผลว่าที่โอ้โห
และแน่นอนว่าผมไม่ปล่อยแน่นอนฮะโดนเอาอย่างนี้ก็ต้องเอาคืนดิ เรียบร้อยครับแล้วก็ตาม step เดิมครับเวลาผมตามคิวเนี่ยผมก็มักจะได้แถมอีกคิวหนึ่งตลอดเลย
โคตรดี
เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วค่าหัวไม่เกิน3.5 ล้านสู้ไหวซึ่งตรงนี้เนี่ยค่าหัวมันก็จะขึ้นมาที่ 2,900,000 แล้วนะครับผม
900,000 แล้วเว้ยเป้าหมายไม่ไกลครับเป้าหมายไม่ไกล
ตุ้ม เฉียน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 เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหแม่งหลายตัวจังวะ มึงเนี่ยแหละมาเลยมาดิเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยลาได้โอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งโง่ไอ้ไหนวะไอ้ไหนโง่ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละโง่เนี่ย มึงเจอกู ยิงไอ้เหี้ยยิงก่อน โอ้ยช็อตอย่างเวอร์อะ โอ้โหเฮ้ยสลันโอ้โหแม่งทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร ว่าแม่งจะตายเลนกูคู่มากูจะขึ้นแล้วมึงเอาเลยกูจะขึ้นแล้ว มานี่สักทีดิเอ้ย
เผลอแป๊บเดียวครับค่าหัวของผมเนี่ยก็มาที่
เกือบสุก
2,990,000 แล้วครับ
ซึ่งสำหรับคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยผมจะล่าแค่ 500,000 ก่อนนะครับเพราะว่า พอกูหลอกพวกมึงนั่นแหละไอสัตว์นะเดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อไปเนี่ยผมจะล่าขึ้นไปคลิปละล้านนะครับแต่คลิปเดียว 500,000 ก่อนนะเพราะว่ากูเหนื่อยนะครับผมซึ่งฟุตทั้งหมดที่ผมอัดมาเนี่ยคือ28ฟุตนะครับผมจน จบเลยนะครับผมมาสับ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 เหลือ6นาทีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งใครดูจบเนี่ยขอบคุณมากนะครับใครดูไม่จบเนี่ยก็ ระวังดูกูเปิดเอ้ยเราเล่น นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูฟุตสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เฮ้ยอันนี้เหรอไม่ใช่ดิผิดอันนี่คือระยะเวลา4ชั่วโมงนะครับที่ผมล่ามา ขึ้น3ล้านนะครับจาก2ล้าน5นะทุกคนคือแบบใครๆก็ล่าได้นะครับจริงๆนะเพราะว่าทุกวันนี้คือคนขึ้นค่าหัวกันเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูบัฟที่ได้ดีกว่านะครับ นี่เป็น 14.5 กับ 10% นะครับตอนแรกมันเป็น9นะ 10% อ่ะแล้วก็ 14.5 มันเป็น 13 ใช่ไหมก็บวกมานิดเดียวนะครับมันต้องขึ้นไป3ล้าน5มันถึงจะเยอะนะขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ